ต่อไปนะคะเราจะมาดูในเรื่องของการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันประกอบนะคะ ฟังก์ชันประกอบก็คือที่เราเคยเรียนตอนม สี่ นะคะคือแบบ จี โอ เอฟ เอฟ โอ จี นะคะที่เป็นฟังก์ชันซ้อนฟังก์ชันนะคะหรือมองง่ายๆมันคือฟังก์ชันที่มันหนูดูอย่างตัวอย่างที่หนึ่งเนี่ยมันเป็น x สอง x ลบหนึ่งเนี่ยค่ะมันคือหนึ่งฟังก์ชัน คือฟังก์ชันเส้นตรงนะคะเสร็จแล้วเขาเอาเขาไปยกกำลังห้าอีกหนึ่งรอบ อันนี้แหละค่ะเขาเรียกว่าฟังก์ชันประกอบ นอกจากเขาจะเป็น สอง x ลบหนึ่ง แล้วเขาก็ยังไปยกกำลังห้าอีกหนึ่งรอบอย่างเงี้ยค่ะ มันคือมีสองชั้นมีสองชั้นนั่นเองนะคะพอเป็นอย่างนี้เนี่ย ในการหาฟังก์ชันที่เป็นฟังก์ชันประกอบเนี่ยค่ะมันมีอยู่สองวิธีอันแรกก็คือเราต้องแยกเขาเป็นห้าวงเล็บก่อนแล้วก็จัดกระจายกระจายอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คูณการจัดรูปแล้วค่อยดิฟแต่ว่า มันก็เหนื่อยนะคะแบบนั้นนะคะเราก็เลยมีสูตรนะคะโดยใช้กฎลูกโซ่นะคะกฎลูกโซ่กฎลูกโซ่ก็คืออะไรนะคะกฎลูกโซ่ถ้าหากว่าฟังก์ชันของเราอยู่ในหน้าตาของ จี โอ เอฟ นะคะของ จี โอ เอฟ เนาะ ในหน้าตาของ จี โอ เอฟ นะคะในที่นี้มันก็คือ G ของ เอฟ เอ็กซ์ นี้นะคะ เขียนข้างบนดีกว่า นี่ มันคือ G ของ เอฟ เอ็กซ์ นี่นะคะ ตัวฟังก์ชันประกอบของเราหน้าตาอย่างนี้เนาะ จี โอ เอฟ ก็คือ G แล้วเป็นฟังก์ชันข้างในเป็น เอฟ เอ็กซ์ นะคะให้เราใช้สูตรนี้นะคะก็คือ diff G ก่อน diff G แต่ว่า f อะยังเหมือนเดิมนะคะ ตัวข้างในยังเหมือนเดิม แล้วก็คูณกับ diff f diff G คูณ diff f นะคะหรือถ้า ถ้าใครมองนะถ้าครูมองก็คือมองว่าไอ้วงเล็บข้างนอกเนี่ยตรงเนี้ย ตรงข้างนอกอะครูมองว่ามันเป็นเปลือก ส่วนตัวข้างในเป็นไส้ครูจะใช้ว่าเป็นคำว่า G เราอะเป็นเปลือก ให้ G นะเป็นเปลือก ตัวนี้เป็นเปลือก ตัวข้างในนี้เป็นไส้ นะคะ ครูจะใช้เป็น diff เปลือก diff นะ diff เปลือกคูณกับ diff ไส้ คูณกับ diff ไส้ นะคะ อ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าเอออะไรเป็นเปลือกอะไรเป็นไส้กันแน่นะคะอย่างอีตัวเนี้ย เนาะ ตัวนี้นะคะเราจะเห็นว่ามันเป็นฟังก์ชันประกอบตรงที่มันเป็น สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งแล้วเอาไปยกกำลังห้าอีกหนึ่งรอบไอ้ที่เขายกกำลังห้าเนี่ยแหละค่ะเป็นเปลือกของเขา อันนี้นะ ถ้าใช้ไฮไลท์นะผลไส้คือตัวข้างใน อันนี้คือไส้เขาเหมือนนึกถึงขนมปังหรือซาลาเปาอะค่ะตัวข้างในเป็นไส้นะคะ อืม diff เปลือกเปลือกคือข้างบนข้างนอกอันนี้คือเปลือกอยู่ข้างนอก อ่าเห็นไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะมาใช้ตัวนี้เลย diff diff fx diff เปลือกทำยังไงก็คือ diff เหมือนธรรมดาทั่วไปเลยคือตบเลขห้าลงมาเลยนะคะทุกคนตบห้าลงมา ตัวข้างในก็เหมือนเดิมนะคะ นั่นก็คือเป็น สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็น ข้างบนก็จะเป็นห้าลบหนึ่งก็จะเป็น สี่นั่นเองค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็คูณกับ diff ไส้นะคะ คูณกับ diff ไส้ก็ ไส้ข้างในคือ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งใช่ไหมคะ เราก็จะ diff สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งก็จะเหลือเป็น สองนั่นเอง เสร็จแล้วเราก็จัดรูปนิดหน่อยนะคะ ก็เอาสองคูณกับห้าได้นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นสิบนะคะ คูณกับ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสี่ก็จะได้คำตอบเป็นตัวนี้ออกมาเลยนะคะ อืม อันนี้คือแบบเบสิกเนาะ ต่อไปนะเรามาลองดูอีกสองข้อดีกว่านะคะ อีกสองข้อนี้ตัวอย่างสองข้อ อันนี้นะคะมีหน้าตาเป็นเป็น square root เนาะ ถ้าเจออย่างเงี้ยเหมือนเดิมเลยนะคะ สิ่งที่เราต้องทำนะคะ อย่าให้มันเราจะ diff อะเราอย่าให้เขาติด ติด root หรือติดเป็นตัวส่วนอะไรอย่างนี้ไว้นะคะ จัดเขาให้อยู่ในหน้าตาของเลขยกกำลังก่อนเนาะ เราก็จะได้เขียน y ออกมาก่อนนะคะ จัดรูปก่อนนะคะ ให้มันเป็น หนึ่งลบกับ สาม เอ็กซ์ กำลังสองนะคะ ทั้งหมดยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองก่อน เห็นไหม เราก็จะได้เปลือกได้ไส้ละ ไส้ข้างใน อันนี้คือเปลือกข้างนอกอะ เปลือกข้างนอก แล้วก็ตัวนี้คือไส้ข้างใน เห็นไหมอันนี้ โอเค เสร็จแล้วก็ diff เลยนะคะ dy by dx นะก็ diff เลย diff เปลือกก่อนก็ตบเศษหนึ่งส่วนสองลงมานะคะ ข้างในหรือไส้ยังเหมือนเดิมนะคะ สาม เอ็กซ์ กำลังสอง เสร็จแล้วเอาเศษหนึ่งส่วนสองลบหนึ่ง ลบหนึ่งออกไป เดี๋ยวเราค่อยมา จัดจัดรูปเนาะ คูณกับ diff ไส้ก็คือ diff หนึ่งลบ สาม เอ็กซ์ กำลังสองนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็น diff หนึ่งได้ศูนย์ครูไม่เขียนแล้วนะ แล้วก็ diff ลบ สาม เอ็กซ์ กำลังสองได้ออกมาเป็นลบ หก เอ็กซ์ นะคะกำลังสอง สองลบหนึ่งก็จะเหลือหนึ่งนะ ได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็จัดรูปเขานิดนึงนะคะ เนื่องจากตรงนี้เนาะสองเราหาร หกเหลือสามนะคะ ตรงนี้ได้ลบสามออกมา อืม เราก็จะได้ออกมาเป็น ลบ สาม เอ็กซ์ นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งลบ สาม เอ็กซ์ กำลังสองนะคะ ทั้งหมดยกกำลัง ลบหนึ่งส่วนสองนั่นเอง หนึ่งส่วนสองลบหนึ่งได้ลบหนึ่งส่วนสองเนาะ จัดรูปให้มันน่ารักหน่อยนึงนะคะ แล้วก็จะได้ออกมาเป็นลบ สาม เอ็กซ์ เนื่องจาก ตัวเนี้ย เศษหนึ่งส่วนสองมันคือรากที่สองเนาะ แล้วเขาติดลบอยู่ก็คือเอาลงมาเป็นตัวส่วนนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็น หนึ่งลบ สาม เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสองตัวนี้ออกมาเลยนะคะ ประมาณนี้ อ่ะ อีกสักข้อหนึ่งนะคะ คือในกรณีที่มันเป็นตัวส่วนด้วย แล้วก็เป็นรากด้วยนะคะ ซึ่งในที่นี้ข้อนี้เป็นรากที่สามนะคะ อ่ะ เราก็ทำสเต็ปเดิมเลยนะคะ ทุกคน คือเขียน y ให้มันอยู่ในหน้าตาที่เป็นเลขยกกำลังก่อนเลยนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นตัวนี้นะคะ สาม อยู่ที่เดิมนะคะ ตัวเลขที่ไม่มีตัวแปรเอาไว้ที่เดิมเลยนะคะ อ่ะ ก็จะเป็น สาม คูณกับ สอง x กำลังสองลบหนึ่งนะคะ เนื่องจากตรงนี้นะคะ มันจะเป็น รากที่สามเนาะ ก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสามนะคะ ตัวส่วนนะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็นติดลบอย่างนี้นะคะ เนาะ พอเราได้อย่างนี้แล้วปุ๊บ ก็สามารถดิฟได้เลยเนาะ ก็คือ y prime นะคะ เท่ากับ ดิฟเลยนะคะ ดิฟเปลือกกับดิฟไส้เลยนะ อันนี้คือไส้ของเรานะคะ เปลือกของเราก็คือตรงนี้ ข้างนอกตรงนี้นะคะ เปลือกของเราคือตรงนี้ พอเราได้อย่างนี้ปุ๊บก็ดิฟเลยนะ ก็จะเป็น สาม คูณกับ ลบหนึ่งส่วนสาม ตรงนี้นะคะ ที่เราตบลงมา สาม ไว้เหมือนเดิม ตบลบหนึ่งส่วนสามลงมานะคะ ไส้เหมือนเดิมคือ สอง x กำลังสองลบหนึ่งนะคะ ทั้งหมดยกกำลังลบหนึ่งส่วนสามลบหนึ่งอีกนะคะ คูณกับ ดิฟไส้นะคะ คูณกับดิฟไส้ ก็จะเป็น สี่ x นะคะ ลบหนึ่งนั่นเองนะ อ่า ลบหนึ่งไม่มีเนาะ สี่ x นะคะ อันนี้ พอเราได้อย่างนี้เราก็จัดรูปเลยนะ ก็จัดรูปเลย อันนี้ตัดได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ออกมาเป็น ลบ อันนี้เหลือลบหนึ่งคูณกับลบ สี่ x เนาะ เป็นลบ สี่ x คูณกับ สอง x กำลังสองลบหนึ่ง ทั้งหมดกำลังลบหนึ่งส่วนสามลบหนึ่งกลายเป็นลบสี่ส่วนสามนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้จัดเขาอีกนิดนึงนะคะ ให้หน้าตาน่ารักหน่อยก็จะเป็นลบ สี่ x นะคะ เนื่องจากมันกำลังติดลบนะ เราก็ต้องเอาลงมาเป็นตัวส่วนนะคะ หารด้วย อืม รากที่เท่าไหร่เอ่ย มันเป็นส่วนสามก็ต้องเป็นรากที่สามนะคะ ของตัวข้างในยกกำลังสี่เนาะ ก็จะเป็น สอง x กำลังสองลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสี่นี้ อะไรนี้ประมาณนี้นะคะ